إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ท่านพี่น้องที่ศรัทธาแล้วทั้งหลาย ก็ต้องขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กันให้มากๆที่วันนี้เราได้ผ่านพ้นเดือนรอมฎอนอันทรงเกียรติ แล้วก็ อีกไม่นานนะครับเราก็จะเข้าสู่ วันอีดิลอัฎฮาก็คือในเดือนดุลฮิจญะห์ ซึ่งเหลืออีกประมาณสัก เดือนกว่าๆในขณะที่กลุ่มดาราศาสตร์เขาก็ตามเคย ฟันธงเช่นเดิมอีดวันที่28มิถุนา ก็ว่ากันไป เพราะก่อนหน้านี้ดาราศาสตร์เขาก็ฟันธงว่ายังไงก็ไม่เห็น อีดที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อวันพฤหัสบดีที่มีการดูจันทร์เสี้ยวกันยังไงก็ไม่เห็น พวกบรรดาผู้รู้สายฟลากี้ก็คือสายนักดาราศาสตร์25คนผู้เชี่ยวชาญ ระดับ popular ที่ทั่วโลกรู้จัก ใน13ประเทศ25คนนี่อยู่ใน13ประเทศที่ทั่วโลกรู้จัก เป็นนักดาราศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญฟันธงยังไงก็ไม่เห็นเห็นไม่เห็นล่ะ เห็นไม่เห็น เห็นนี่คือตักดีรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นที่นบีถึงไม่เอาดาราศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องในการดูจันทร์เสี้ยวถ้าอัลลอฮฺจะให้เห็นจะอย่างทำไง นี่ไงพี่น้องครับ ฉะนั้นเนี่ย เชคอิบนุตัยมียะห์ถึงได้บอกว่าใครก็ตามเนี่ยที่เวลาจะดูจันทร์เสี้ยวเข้าบวชออกบวชเนี่ยแล้วเอาดาราศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเรียกมันได้เลยว่ามุบตะเดียะคนเนี่ยไอคนทำบิดอะห์ พี่น้องจับหลักไว้ให้ดียันวันกิยามะห์สูตรนี้พี่น้องครับเพราะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยืนยันว่าไม่เอาเราไม่เอานะเราไม่เอาเรื่องคำนวณนี่เราไม่เอานะในเรื่องของการเข้าบวชออกบวชเนี่ยเราไม่เอาแต่ก็ยังมีอุลามะบอกเอ้ยก็เอาอย่างนู้นนั่นก็คือคำคนถามว่านบีกับอุลามะเนี่ยพี่น้องเลือกใคร วันนี้ชัดเจนแล้วนะและสรุปแล้วดาราศาสตร์ก็ยังคงฟันธงว่าของเขานี่แน่นอนการคำนวณของเขานี่เพี้ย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 แล้วก็เป็นไงหน้าแตกยับเยินกันเป็นแถวนะครับอ่ะนั่นเรื่องของอีดที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามพี่น้องครับการประกาศวันอารอฟะห์นี่เราก็ต้องดูที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเขานะครับว่าเขาจะกำหนดวันอารอฟะห์เมื่อไหร่นั่นคือวันสำคัญที่ชาวมุสลิมจะต้องปฏิบัติศาสนกิจ ส่วนในวันนี้ที่ผมจะพูดกับท่านพี่น้องก็เกี่ยวกับเรื่องของศาสนาที่ อยากให้พี่น้องได้ คิด แล้วก็ทบทวนแล้วก็ร่วมเรียนรู้สู่การปฏิบัติกันต่อไป เพราะในเรื่องราวของศาสนาพี่น้องครับการที่เราจะเป็น มุสลิมที่สมบูรณ์เป็นคนที่อีหม่านศรัทธาต่ออัลลอฮ์และปฏิบัติอามัลอิบาดะห์อย่างถูกต้อง มันจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเนี่ยผมเองก็บอกไม่ได้ พี่น้องก็มาตั้งกฎกติกาไม่ได้แต่ผู้ที่จะตั้งกฎกติกาขึ้นมาเนี่ยก็คือท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สองประการหลักๆเลยเนี่ย ในศาสนาอิสลามนี่ที่มุสลิมทุกคนต้องมีในการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ก็คือหนึ่งอันนี้ยะคือการตั้งใจเนี่ย การเนียดเนี่ยตั้งใจอย่างไรเราจะทำที่มาวันนี้เนี่ยเราต้องการที่มาฟังคุตบะห์เพื่อที่จะเรียนรู้อะไรก็ว่ากันไปและทำอิบาดะห์เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ทำเพื่ออัลลอฮ์ไม่ใช่ทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่งหรือเดี๋ยวข้างบ้านเขาจะว่าเอ้ยนี่ไม่เห็นไปละมงละหมาดเลยหรือไม่ใช่พี่น้องครับอย่าเนียดอย่างนั้นถ้าพี่น้องเนียดอย่างนั้นพี่น้องไม่ได้บุญอะไรเลยนะ ไปเหมือนมามาเหมือนไปเลยนะไม่ได้อะไรเกิดขึ้นเลย ฉะนั้นเนี่ย การนียะอันนียะก็คือการตั้งใจที่จะทำอิบาดะห์ ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอาละเนียดดีบริสุทธิ์ใจแล้ว ประการที่สองที่ศาสนาได้ระบุไว้ก็คือมุวาฟะกอตุสซุนนะห์ก็คือมันจะต้องสอดคล้องกับซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นเนี่ยให้เราเนียดดีแค่ไหนเนี่ยแต่ถ้ามันไม่สอดคล้องไม่ได้อยู่ในคำสั่งไม่ได้อยู่ แบบฉบับในแบบฉบับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำไว้เนี่ยพี่น้องครับจบเลยนะ เนียดดีแต่วิธีผิดก็ไปไม่รอดวิธีถูกแต่เนียดไม่ถูกทำถูกเพี้ยเลยแต่ทำเพื่อที่จะ อะไรนะแต่เนียดเพื่อที่จะมีผลประโยชน์ทำเหมือนเขาเลยตามซุนนะห์เพี้ยเลยแต่ว่าในใจนั้นไม่ได้เนียดเพื่ออัลลอฮ์เนียดเพื่อจะมีผลประโยชน์จะได้อย่างนู้นจะได้อย่างนี้เพื่อนั่นเพื่อนี่ไม่ได้เพื่ออัลลอฮ์มันก็สูญเปล่า ฉะนั้นสองประการหลักๆเนี่ยที่ศาสนาได้ระบุไว้ก็คือหนึ่งต้องมีการตั้งใจบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สองก็คือจะต้องสอดคล้องกับคำสั่งใช้คำสั่งห้าม ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะในอัลกุรอานอัลลอฮ์บอกว่ามาอาตากุมุรรอซูลุฟะกุซูฮุวะมานะฮากุมอันฮุฟันตะฮูสิ่งใดก็ตามที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำไว้เนี่ยฟะกุซูฮุท่านทั้งหลายจงยึดมันไว้ยึดมันไว้ และสิ่งใดที่นบีห้ามเนี่ยก็จงออกห่างซะ นะ นี่คือ มาตรฐานที่วันนี้เราต้องเรียนรู้และอะไรล่ะคือคำสั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สั่งอะไรเราห้ามอะไรวันนี้หน้าที่ของเราต้องเรียนรู้ พี่น้องครับเรากลับไปดูย้อนไปดู วันนี้วันอะไรวันศุกร์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เราก็ได้ บางคนก็ได้เข้าคูหาทำการเลือกตั้ง ก่อนหน้าที่จะมีการเลือกตั้งก็ดูเหมือนว่าในเฟซนี่สระนัวเลยต้องยอมรับกันนะครับ มุสลิมเราเองก็เถียงกันนัวเลยไอ้นู่นพรรคนั่นไอ้นั่นพรรคนี้ไอ้นี่ไปอยู่พรรคนู่นไม่ใช่มุสลิมไปอยู่ได้ยังไงไอ้นั่นบอกว่าโอ้โห พี่น้องเอ้ยฟิตนากันนัวไปหมดเลยนะ นี่หลังเลือกตั้งเรายังไม่ได้คุยกันเลยแต่ว่าพวกพรรคการเมืองน่ะเขากอดคอกันแล้ว นะเขาคุยกันแล้วผมจะบอกให้นิดนึงว่าพวกนักการเมือง จากที่ผมเนี่ย ประสบการณ์ที่เคยติดตามเรื่องการเมืองเนี่ยพี่น้องครับ เขาบอกเลยว่าเขาไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร เข้าใจนะ ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรตราบใดที่อำนาจตำแหน่งมาเมื่อไหร่เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวค่อยว่ากันไอ้ที่เถียงกันทะเลาะกันอาจจะออกสื่อไปบ้างให้ไม่เป็นไรมาอัพกันได้เดี๋ยวเราว่ากันใหม่เรามาปรองดองผลประโยชน์กันใหม่ แม้กระทั่งคนที่ผมเคยเจอเลยอ้าวแล้วทำไมเปลี่ยนพรรคล่ะอ้าวทำไมอ่ะ อาจารย์เขาตอบผมว่าไงนี่เป็นเรื่องจริงนะแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อกันแล้วกันอ้าวแต่ก่อนอยู่พรรคนู้นแล้วมาอยู่พรรคนี้ได้ไงอาจารย์ได้ผมอยู่พรรคนู้นแล้วเมื่อไหร่ผมจะได้มาอยู่ร่วมกับรัฐบาล อ่ะแล้วมันยังไงแล้วแต่ก่อนเห็นเนี่ยโอ้ยอาจารย์ พวกนักการเมืองน่ะมันรู้จักกันหมดแหละ ทุกคนน่ะไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายค้านหรอกทุกคนอยากจะมาเป็นรัฐบาลเพื่ออย่างงู้นก็ปากเขาก็ว่าเพื่อที่จะช่วยพัฒนาสังคมจะอะไรก็ว่ากันไปเห็นไหมแต่พอเวลามาดูแล้วเนี่ย จุดยืนของเขาเนี่ยพี่น้องก็เห็นอยู่ไอเราไม่ว่ากันนะผมไม่ได้โจมตีพรรคไหนนะวันนี้ไม่ได้มาโจมตีพรรคไหนนะไม่ว่าจะพรรครัฐบาลฝ่ายค้านมุสลิมผมจะไม่โจมตีแต่วันนี้ผมกำลังจะบอกถึงหลักการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ พี่น้องครับหลังจากเลือกตั้งเนี่ยมุสลิมยังมีปัญหากันเลย นะกล่าวหากัน ไอ้นู่นมาลงเพื่อตัดคะแนนพรรคนี้เนี่ยมุสลิมด้วยกันมาลงยังไงนี่ผมจะพูดถึงมุสลิมเราด้วยกันเองนะ ผมจะไม่ไปยุ่งแล้วกับคนต่างศาสนิกปล่อยเขานำเรื่องของเขา บางคนบอกว่าไปรวมไปรวมทำไมไปเลือกทำไมพรรคไม่ใช่มุสลิมมีไหมมี อีกฝั่งหนึ่งก็บอกพรรคมุสลิมทำไมไปรวมกับพวกไม่ใช่มุสลิมเอากันแล้วนัว นัวกันไม่หมดพี่น้องครับ บางคนแม่ผมอ่านในการโพสต์ข้อความสั้นๆเขาบอกว่าหลังจากเลือกตั้งที่ผ่านมา เขาบอกว่าคนที่เป็นมุสลิมและไม่ยอมไปเลือกคนที่เป็นมุสลิมที่ลงสมัคร เตรียมตอบคำถามกับอัลลอฮ์โอ้โห นี่เล่นหนักเลยให้เราไปตอบคำถามกับอัลลอฮ์ด้วยนะ พี่น้องครับ สารพัดข้อกล่าวหา บางคนบอกทำไมไม่ไปเลือกเป็นมุสลิมคุณเป็นคนไทยได้ยังไงทำไมไม่ไปเลือก อันนี้ก็ต้องคุยกันยาวอีกนะครับมันมีรายละเอียดทำไมโอ้หลากหลายสารพัดต่างๆนานาก็มนุษย์มันความคิดหลากหลายพี่น้องครับ ผมไม่ได้มีปัญหานะเพราะแต่ละคนในความคิดเนี่ยมันไปกันได้ไม่งั้นไม่ต้องเรื่องขนาดเรื่องศาสนายังเถียงกันเลยและนี่บางเรื่องเนี่ยไม่ได้มีในตัวบทเรื่องของดุนยามันจะยอมกันไหมล่ะแกว่า ขาวฉันว่าดำไอ้นั่นว่าเขียวไอ้นี่ว่าแดงหลักฐานไม่มีกันทั้งนั้นว่ากันไปบางคนทะเลาะกันไม่คุยกันมาเป็นปีเรื่องพรรคการเมือง ทั้งที่ ไอ้ระดับหัวหน้าของแต่ละฝ่ายเนี่ยเขากอดคอกันแล้วแต่แขกเรายังไม่คุยกันเลยนี่เป็นเรื่องปกติเอาละพี่น้องครับแต่วันนี้ผมอยากจะวางมาตรฐานที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดเกี่ยวกับการที่จะเป็นผู้นำเป็นแบบไหน วันนี้ถ้าจะเอาผมเป็นหลักพี่น้องก็ไม่ยอมผมจะให้พี่น้องมายืนทัศนะเป็นหลักผมก็ไม่ยอมคนนู้นก็ไม่ยอมคนนี้ไอ้นี่ก็ไม่ยอมพรรคนั้นพรรคนั้นก็ไม่ยอมพรรคนี้อ้าวกองกันไว้ให้หมดเรากลับไปที่อัลลอฮ์ว่ารอซูลว่าพี่น้องครับนี่คือชัยชนะในบั้นปลายชีวิตของท่านพี่น้องนะ ยังไงครับพี่น้องครับเราไปดู มีรายงานจากท่านอบีมูซาอัลอัชอะรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุจะพูดถึงเรื่องการปกครองแล้วนะนี่หะดีษเกี่ยวกับเรื่องการปกครอง ท่านอบีมูซาอัลอัชอะรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอลได้กล่าวว่าดะคอลตุอะลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะนะวะรจุลานิมินกอมีฟะกาลอะฮัดุรรจุลัยน์อัมมิรนายารอซูลุลลอฮ์ وقال الآخر مثل ذلك فقال إنا والله لا نولي على هذا العمل أحدا سأله ولا أحدا حرص عليه หะดีษนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีมุสลิมไม่ต้องสงสัยแล้วนะว่าเอ๊ะหะดีษนี้ยกมานี่มันอีฟหรือเปล่านะบุคอรีมุสลิมมุตตะฟะกุนอะลัย ท่านอบีมูซาบอกว่า ท่านนบีมุฮัมมัดฉันเนี่ยได้เข้าไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันเนี่ยตัวฉันเข้าไป และมีชายอีกคนอีกสองคนเนี่ยเข้าไปพร้อมกับฉัน เป็นสามคนเข้าไปเนี่ยนะครับและชายสองคนที่เข้าไปเนี่ยก็เป็นเพื่อนของฉันแหละกลุ่มญาติพี่น้องเผ่าเดียวกับฉันนี่แหละที่เข้าไปหาก็รู้จักกันแหละนะ หะดีษอื่นๆได้มาอธิบายก็คือเป็นพวกตระกูลบะนีอัมมี ชื่อเผ่านะชื่อตระกูลเอาว่าไป เสร็จแล้วหนึ่งในชายสองคนอบูมูซานี่เป็นซอฮาบะห์คนสนิทของท่านนบี เล่าฉันเนี่ยเข้าไปพร้อมกับชายสองคนเสร็จแล้วหนึ่งในชายสองคนได้บอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไง บอกว่า อัมมิรนายารอซูลุลลอฮ์ท่านรอซูลใช้ฉันเป็นผู้นำหน่อยสิ ใช้ฉันให้เป็นผู้นำหน่อยฉันจะไปปกครองตรงนั้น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  เข้าเรื่องยังเข้าเรื่องยัง แต่ไปปกครองเดี๋ยวฉันจะไปบริหารตรงนั้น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  พอเสร็จแล้วชายอีกคนที่มาด้วยกันเนี่ย เหมือนกันเลย ส่วนฉัน เหมือนกันใช้ฉันจะไปปกครองตรงนั้นจะเป็นผู้นำตรงนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นรู้ไหมนบีบอกว่าไงนบีบอกอินนาวัลลอฮิขอสาบานต่ออัลลอฮ์แท้จริงเราจะไม่ยอมให้ใครมาขอตำแหน่งไป ในเรื่องการปกครองไม่ต้องมาคุยนะอย่ามานะอย่ามาขอนะไม่ต้องมาคุยนะเลือกฉันสินี่ฉันเป็นนี่ให้ฉันเป็นนี่ฉันจะอย่างนู้นนบีบอกไม่ต้องมาคุย ใครที่จะมาขอตำแหน่งไม่ต้องมาคุยและจะไม่มีการใฝ่ฝันในเรื่องที่จะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ไปอะไรนะใฝ่ฝันที่จะได้เป็นไปเป็นตำแหน่งดูแลปกครองตรงนั้นไม่ต้องมาคุยไม่ต้องการขอตำแหน่งไม่ได้ พี่น้องจำไว้นะ พี่น้องครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีหะดีษเดียวมันมีหะดีษอื่นๆอีก มีการรายงานจากท่านอานัสบินมาลิกพี่น้องค่อยๆพิจารณาตามตัวบทหะดีษไปนะว่ามีคนมาขอนบีบอกไม่ได้ถ้าขอตำแหน่งไม่ต้องคุยแล้วบ้านเราเป็นไง แล้วบ้านเราเป็นไง พี่น้องเห็นภาพแล้วนะผมคงไม่ต้องอธิบายไปดูหะดีษที่สองมีรายงานจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุเดี๋ยวสักครู่นะครับ มีรายงานจากท่านอานัสบินมาลิกบอกว่าอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามานิบตะกัลกอฎอวะซะอะลฟีฮิชุฟะอาวุกิละอิลานัฟซิฮิ ท่านอานัสบินมาลิกบอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกใครก็ตามที่มาขอตำแหน่งที่จะเป็นผู้ปกครองระดับที่จะต้องชี้เป็นชี้ตายอะไรต่ออะไรมีฝ่ายบริหารอย่างนั้นงั้น ระดับสูง ใครก็ตามที่ทำตัวเงี้ยนบีบอกว่าซะอัลฟีฮิชุฟะอาแล้วก็พยายามจะให้ผู้คนเนี่ยเลือกฉันนี่ให้ฉันเป็นนี่ให้ฉันเป็นเนี่ยฉันนี่จะอย่างนั้นจะอย่างนี้นี่คำพูดจากนบีนะไม่ใช่อะหมัด นี่คำพูดจากนบีนะพี่น้องครับเสร็จแล้วนบีบอกวูกีละอีลานัฟซิฮีวันกิยามัตดูแลตัวเองด้วย ไม่มีใครเข้าไปยุ่งนะ ดูแลตัวเองนะท่านต้องมอบหมายกับตัวเองช่วยเหลือตัวเองให้ได้นะวันนั้นนะวันนั้นช่วยเหลือตัวเองให้ได้ ไอ้ที่ไปขอตำแหน่งนั้นนะ เสร็จแล้วนบีบอกว่ามันอักริฮะอะลัยฮิแต่ใครก็ตาม ที่เป็นผู้นำแต่เขาไม่ได้อยากเป็น เอ้ยท่านเป็นเถอะมันไม่มีใครแล้ว ดูแล้วไม่มีใครดีกว่าท่านแล้วไม่เอาฉันไม่เอา อัลลอฮ์ไม่ยาไม่ได้ต้องเป็นท่านนี่แหละต้องเป็นท่าน ผู้คนไม่ได้ผู้คนต้องท่านแต่คนนั้นไม่ได้ขอนะเฮ้ย นี่เดี๋ยวเลือกฉันนี่เลือกฉันนี่ไม่ใช่นะคนละกรณีกันนะ แต่ผู้คนดันนี่เป็นเขาก็ไม่อยากเอาแต่คนพันนี้เนี่ยถ้าเป็นผู้นำเมื่อไหร่อัลลอฮ์อันนบีบอกว่าไง อันซะลัลลอฮุมะลากันยุซัดดิดูฮูอัลลอฮ์จะส่งมาลาอิกะฮ์มาช่วยเหลืองานของเขา คนหลังนี่นะ อัลลอฮ์จะส่งมาลาอิกะฮ์มาคอยช่วยเหลือมีปัญหาอะไรช่วยอย่างนั้นอะไรต่างๆนานาพี่น้องครับหะดีษนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามอัตติรมิซีเป็นหะดีษระดับฮัสซันใช้ได้ อ่ะพี่น้องดูต่อ มีการรายงานอีกจากท่าน อับดุลเราะห์มานบินซามุเราะห์ เป็นซอฮาบะห์ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอับดุลเราะห์มานบินซามุเราะห์นี่เป็นซอฮาบะห์ได้มาขอตำแหน่งกับท่านนบี เลือกฉันนี่ เดี๋ยวฉันจะ ปกครองให้ตรงนั้นตรงนั้นนบีบอกว่าไงยาอับดุลเราะห์มานบินซามุเราะห์อับดุลเราะห์มานบินซามุเราะห์เอ้ย ลาตัสอัลิลอิมาเราะห์อย่ามาขอตำแหน่งแบบนี้นะ อย่ามาขอตำแหน่งที่จะไปปกครองเดี๋ยวฉันดูแลเองตรงนั้นฉันจะจัดการบริหารอย่าทำแบบนี้ อินอุตีตะฮาอันมัสอะละตินอูกีลัตอิไลฮา ถ้าแม้นว่า หมายถึงว่าถ้านบีให้ไปเนี่ยถ้านบีให้ตำแหน่งไปเนี่ยนะ โดยที่อะไรท่านมาขอตำแหน่งเนี่ย วูกิลตะอิไลฮาท่านต้องรับผิดชอบตัวเองไหวกันเหรอ ไหวกันเหรอ ท่านต้องรับผิดชอบตัวเองเพราะอะไร คือนบีก็ไม่รู้ว่าอับดุลเราะห์มานบินซามูรอที่มาขอตำแหน่งเนี่ยมัน จะยังไงมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะอยู่ดีๆมาเสนอตัวเองเนี่ย เพราะในยุคท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีจะใช้แต่งตั้ง ไม่ใช่เลือกตั้งนี่คือสูตรของ อิสลามนะพี่น้องต้องยอมรับก่อนบางคนบอกเราอยู่ประเทศอันนั้นคนละเรื่องเดี๋ยวเราฟังก่อนว่าเรื่องอิสลามเป็นยังไงนบีจะใช้ใครไปนบีจะมองสมมุติว่าเนี่ยเป็นซอฮาบะห์นบีก็จะรู้จักคนนั้นคนนั้นคนนั้น ใครมาขอนี่โดนโบกเลยนะ ใครมาขอตำแหน่งนี่โดนโบกเลยแต่นบีจะมีอยู่ในใจอ้าวสมโทษที่อ้าวคนคนนี้เก่งด้านนี้ไปทางนู้น คนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นบีไม่ได้สนใจอย่างเช่นมูอาซบินญะบัลที่ถูกส่งไปเยเมนอายุ33เองนะ แล้วทำไมซอฮาบะห์ที่แก่ๆไม่ส่งไปล่ะ เห็นไหมนบีก็จะมองดูว่า วุฒิภาวะความรู้อะไรแต่ก่อนจะไปนบีจะเทเลยนะท่านไปนะไปปกครองนะถ้ามีคนถามท่านจะตอบยังไงเรื่องนี้นบีก็จะเทไปก่อนอย่างนั้นนะต้องตอบอย่างนั้นนะอย่างนั้นนะอย่างนั้นนะต้องปูอีหม่านให้เขานะอย่างนั้นนบี เห็นไหมพี่น้องครับนบีใช้แต่งตั้งไม่ใช่เลือกตั้ง ซึ่งจะปรากฏในอย่างประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยเห็นไหมเวลากษัตริย์ขึ้นปกครองแน่นอนเขาก็เปลี่ยนคนที่ใกล้ชิดเขาก็เป็นเรื่องปกติไม่เหมือน <coughs> ก็เหมือนทุกที่อ่ะเวลาจะแต่งตั้งที่ปรึกษา เขาจะแต่งตั้งคนที่ไม่รู้จักไหมไม่ใช่ เขาก็ต้องแต่งตั้งคนที่ใกล้ชิดอ้าวไม่ต้องอะไรมากอย่างกับตำแหน่งจุฬาเนี่ย เวลาคนที่เป็นจุฬาไม่ว่ากี่ยุคเนี่ยส่วนมากเขาจะแต่งตั้งลูกชายให้ทำหน้าที่เลขานุการคอยดูแลคนใกล้ชิดญาติที่เขารู้จักนิสัยใจคอคนนี้ไม่โกงไม่อย่างนั้นอย่างนั้นอ้าวมาดูแลการเงินอะไรเขาก็มีสิทธิ์ เขาไม่ใช่แต่งตั้งเขาไม่ได้ใช้เลือกตั้ง พอกลับไปดูหะดีษ ซามูเราะห์นี่ได้มาขอกับท่านนบีขอจะไปปกครองนบีบอกอย่ามาขอแบบนี้นะอย่า แล้วถ้าแม้นว่าท่านได้ไปโดยมาขอเนี่ยนะท่านรับผิดชอบตัวเองไหวเหรอ ไหวเหรอ ว่าอินวะตีตะฮาอันกอยริมัสอะละตินอุอินตะอะลัยฮาแต่ถ้าแม้นว่า ฉันแต่งตั้งท่านฉันให้ตำแหน่งกับท่านโดยที่ท่านไม่ได้ขอนะไม่ได้ขอแต่ฉันมองดูแล้วว่าใช่แล้วฉันแต่งตั้งนั่น ฉันก็จะช่วยเหลือท่าน ในเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องนั้นเห็นไหมพี่น้องครับเพราะบางคนนี่เห็นไหมพี่น้องจะเห็นได้ว่าระบบบ้านเรานี่เวลามาขอตำแหน่งเกรงใจมันให้มันไปเถอะเกรงใจ แต่นบีไม่ได้ใช้ลูกเกรงใจเลยนะศาสนาต้องมาก่อน มาก่อนใครเพื่อน เสร็จแล้วมีรายงานจากท่านอบูฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุว่านบีบอกว่ากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินนะกุมซะตะฮริซูนะอะลัลอิมาเราะห์วะซะตะกูนุนะดามะตันยามัลกิยามะห์หะดีษนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีนบีบอกว่าไงรู้ป่ะ เขาบอกว่าแท้จริงพวกท่าน ต่อไปพวกท่านจะใฝ่ฝันคนนู้นก็อยากจะเป็นผู้นำคนนี้ก็อยากจะเป็นผู้นำอยากจะขึ้นปกครองกันนบีบอกว่ารู้ไหมอะไรรู้ไหม วะซะตะกูนุนะดามะตันยามัลกิยามะห์รู้ไหมว่าต่อไปในวันกิยามะห์ท่านจะเสียใจอย่างร้ายแรงเลย พี่น้องก็เห็นแล้วในสภาพเนี่ย บางคนเป็นผู้นำเนี่ยส่วนมากอะที่จะมองกันเนี่ยอย่างเราดีเนี่ยอย่าง ที่ไหนอิหมัมเป็นนักพัฒนาเป็นนัก อะไรนะเป็นนักกิจกรรมพัฒนามีอะไรจะอะไรเนี่ยอินชาอัลลอฮ์ไม่มีใครลูกบ้านเขาอยากให้ออกหรอกถูกปะไม่ได้นะอิหมัมไปไหนไม่ได้เลยนะไม่ได้อิหมัมแล้วเจ๊งเลยนะท่านต้องยืนอยู่ตรงนี้แหละเพราะท่านพัฒนานั่นนะเอ้ยฉันอยากจะพักไม่ได้ พักไม่ได้ต้องสู้ต่อไปต้องยืนอยู่อย่างนี้เดี๋ยวลูกบ้านเขาจะดันเองเข้าใจยังพี่น้องครับ เนี่ย ฉะนั้นเนี่ยพี่น้องจะเห็นได้ว่า นบีถึงได้เตือนสมุเราะห์ว่าจะเสียใจในวันกิยามะห์นะไอ้ที่ขึ้นเป็นผู้นำขึ้นเป็นผู้นำอยากจะโอ้ยเดี๋ยวฉันบริหารเองไอ้นั่นนี่คือหลักสูตรของ <coughs> อิสลามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้แต่ไม่ได้หมายความว่า บางคนบอกเอ้ยอย่างนี้เราก็ไป รับสมัครเลือกตั้งสสอะไรไม่ได้ อ่ะพี่น้องดูอุลามะก็เลยมองว่าได้ไหมได้แต่ต้องรับผิดชอบตัวเองนะ อันตรายนะมันอันตรายเหลือเกินที่จะขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปปกครองเนี่ยจริงอยู่ ในเรื่องของ จิตใจเนี่ยแต่ละคนเนี่ยพี่น้องครับที่เวลาจะขึ้นไป รับเลือกตั้งหรืออะไรกันแล้วแต่เนี่ย ไปถามเถอะนโยบายสวยหรูกันทั้งนั้นแต่พี่น้องเราก็ไม่รู้จิตใจเขาเป็นยังไงเอาถูกไหมล่ะเราไม่รู้พอขึ้นไปอันลองก็ไอเหมือนเดิมดีเรื่องนู้นช่วยเหลือชาวบ้านเรื่องนู้นแต่แอบไปซูเอียกันกับอีกเรื่องนึงมีไหม เยอะ ดีเขาไม่ใช่ว่าจะไปถึงเขาจะไปกอบโกยกินเลวทั้งหมดไม่มีหรอกคนไม่มีเลวหมดหรอกดีเรื่องนั้นไปช่วยชาวบ้านตรงนั้นทำถนนไปช่วยชาวบ้านตรงนั้นซ่อมไฟเอารถไฟมาจัดการกันแต่อีกมุมหนึ่งไปสู่เอียกันตรงนู้นตรงนี้มีไหม มีให้เห็นวัลลอฮุอาลัมแต่อย่างไรก็ตามพี่น้องอย่าลืมว่าคนเราเนี่ยเวลามันมีเงินแล้วเนี่ย ฮะ มันมีเงินแล้วเนี่ยมันต้องการอะไรชื่อเสียง มีเงินชื่อเสียงไม่มีอำนาจก็จบเหมือนผมเนี่ยบางคนก็รู้อ่ะก็ต้องยอมรับว่าผมก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรโด่งดังมากแต่ผู้คนก็พอจะรู้จัก ว่าอ๋ออะหมัด ก้อพิทักษ์ ส่วนมากก็จะรู้จักกันนะ ส่วนมากก็จะรู้จักกันที่เป็นมุสลิมที่เอาเรื่องศาสนานะส่วนคนที่ไม่เอาเรื่องศาสนายังไม่รู้เลยว่าผมเป็นใครอันนั้นเรื่องของเขานั่นเขาไม่รู้ว่ามัซฮับไหนเขาไม่เอาอะไรนั่นแหละมัซฮับไหนเขาก็ไม่เอานะไม่รู้เรื่องอะไรเขาก็จะไม่รู้จักส่วนคนที่เขาจะเคร่งครัดไม่ว่าจะกลุ่มไหนเนี่ยก็จะรู้จักผมหมดแหละแต่ถามว่า ผมมีชื่อเสียงใช่ระดับหนึ่งนะแต่ไม่ได้ว่าอุ้ยชื่อเสียงล้นหละไม่ใช่ระดับหนึ่งที่มีชื่อเสียงไปไหนเดี๋ยวอาจารย์เอ๋ละอาจารย์ดีผมก็ไม่รู้ว่าใครอาจารย์ติดตามเฟซอยู่นะอัลฮัมดุลิลลาห์ แต่ถามว่าผมมีอำนาจไหม ผมไม่มี ผมไม่สามารถที่จะชี้เป็นชี้ตายใครได้เพราะผมไม่มีอำนาจได้แต่คนรู้จักแต่ไม่มีอำนาจนี่แหละนักการเมืองบางคนเขาต้องการอะไรอำนาจอยู่ในมือ มันกาน้อยมาไรตำรวจก็ไม่กล้าทหารนี่ต้องมาใครจะมาปกครองจะมาดูแลต้องมา ท่านสสครับท่านสกครับท่านต้องมาสยบมันอำนาจอยู่ในมือ จะทำอะไรก็ได้เซ็นไปเลยแก๊กแก๊กแก๊กยื่นเดี๋ยวได้ตังค์แล้ว นั่นพี่น้องครับมันไหลมาเทมา นบีถึงได้บอกไอ้การที่ใฝ่ฝันอยากจะนักที่จะเป็นผู้นำเนี่ย นบีถึงบอกว่าในวันกิยามะห์เขาจะเสียใจ และพี่น้องครับพี่น้องก็เห็นแล้วว่า ในวันนี้จะทำยังไง จะทำยังไงเรานี่ไม่ได้ระบบมุสลิมมาไม่ได้ระบบแบบอิสลามมาตั้งแต่ต้น ขอดุอาพี่น้องครับสิ่งไหนที่มันถูกต้องตามหลักการผมถึงบอกว่าพรรคการเมืองจะว่าไปแล้วเนี่ย นโยบายสวยหรูนะ และทั้งยังมีนโยบายที่ขัดต่อหลักการศาสนาอิสลามมีไหม มีดีเรื่องนู้น เรื่องนี้ขัดต่อหลักการดีเรื่องนั้นเรื่องนี้ขัดต่อหลักการ มันไม่มีพรรคไหนดีที่สุดเต็มร้อยเหมือนคนเรานี่แหละ นะเดี๋ยวมันก็ต้องมีไอ้ที่มันขัดแย้งกับหลักการศาสนาอิสลามแล้วถามว่าจะทำยังไงกันล่ะจะทำยังไง เรานี่นะเป็นชาวบ้านเราก็มีหน้าที่ขอดุอาอันไหนที่ถูกอัลฮัมดุลิลละห์เราก็โอเคเขาก็ช่วยให้กฎหมายมันผ่านให้มุสลิมอย่างนั้นอย่างนั้นก็ว่ากันไปแต่อันไหนที่ไม่ถูกต้องหัวใจนี่ต้องไม่ยอมรับนะ หัวใจต้องไม่ยอมรับไม่ได้นะไม่ได้นะ แต่ถามว่าวันนี้ระบบประชาธิปไตยผมนึกบอกว่าอิสลามมีประชาธิปไตยไหมมีแต่มีอยู่ในกรอบไม่ได้มีแบบอะไรก็ได้พวกมากลากไปเอามาที่นี่เห็นชอบกันหมดมีสมมติในเนี่ยมี200คน200คนถ้าเกิน101คนปุ๊บถือว่าเป็นฝ่ายข้างมาก นี่ไม่ใช่อิสลาม นี่ไม่ใช่อิสลามแล้วพี่น้องลองคิดดูว่าแล้วไหน คนที่เป็นมุสลิมจะต้องเข้าไปร่วมรัฐบาลพี่น้องก็รู้นะบางพรรคการเมืองเขาก็มีนโยบายที่อิสลามรับไม่ได้เลยสาปแช่งอ่ะ แล้วจะทำกันยังไงอ่ะ นั่นนี่ไงพี่น้องครับผมถึงบอกว่าถ้าเป็นไปได้ผมว่าอยู่อย่างเราๆนี่แหละขอดุอาไปและก็สำคัญก็คือกูอัมปุสกุมวะอะฮลีกุมนารอท่านทั้งหลายจงปกป้องตัวของท่านเองและก็ครอบครัวของท่านเองให้พ้นจากไฟนรกอะไรเรียนรู้ศาสนาอันไหนมันใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราถอยห่างอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งเพราะถ้าเราไม่หมกมุ่นในเรื่องนี้นบีบอกว่าไงเราจะไม่เสียใจในวันกิยามะห์ เข้าใจปะ แต่ถามว่ามันต้องมีไหมระบบผู้นำมันต้องมีทุกยุคทุกสมัยมันต้องมีแต่นบีให้สูตรไว้ถ้าผู้นำที่เขาปฏิบัติตามอัลลอฮ์ว่ารอซูลว่าพี่น้องเชื่อ ถ้าผู้นำที่ไม่เอาอัลลอฮ์ว่ารอซูลว่าอย่าไปเชื่อและอย่าไปให้ความช่วยเหลือด้วยนบีบอกใครที่ไปช่วยเหลือผู้นำที่มันทิ้งซุนนะห์มันไม่เอาซุนนะห์มันต่อต้านซุนนะห์ของเราแล้วเราไปให้ความช่วยเหลือวันกิยามะห์เวลาจะมากินน้ำเกาตัดบ่อน้ำของนบี มีคนจะบอกไอ้นี่มันไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันต่อต้าน นบีบอกในวันนั้นจะมีคนกลุ่มอย่างเนี้ย ที่ไปตามผู้นำที่ไม่เอากุรอานแล้วก็หะดีษ หนำซ้ำยังต่อต้านซุนนะห์ วันนั้นนบีจะไล่เอง สุฮกอน สุฮกอน ไปไกลๆ ไปไกลๆ บ่อน้ำของฉัน أقول قولي هذا فأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان غفارا. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في أفغانستان وفلسطين والعراق واليمن وفي كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر، الله.